นี่มันคือเพลงอะไรอะมือไปโดน อุ้ยอยากร้องเพลงนี้แบบไม่กลับมาเลย เอ๊รอเอ๊กลับมาแล้ว
สวัสดี
เอ๊ อยู่กับพี่เชอ
ทุกคนค่ะ คือตอนที่หนูค่ะอันนี้นี่ <laughs> คือเห็น เอ๊ะอยู่ในนี้ซองไม่อยู่ไอ้ Circle JAM ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
อยู่ปะไม่อยู่
ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่
ดีแล้ว เป็นกำลังใจ คือหนูอะเนี่ยโพสเฟซบุ๊กที่แชร์เฟซบุ๊กไปอ่ะ หนูก็ไม่รู้หรอก แต่หนูถ้ารู้ว่าเป้อะน่าจะแบบว่า เอ้ยเต็มที่หรืออะไรแน่ๆแต่กี้กลับมาเจอเป้ค่ะทุกคน เป้เป็นไง อยากดู setlist จังเลย spoil มาหนึ่งเพลงหนูจะแบบ ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แค่ spoil มาหนึ่งเพลงหนูก็แบบ อะไรนะเป้ จะเอาเพลงอะไรมาเต้นนะ
พี่เชอสู้ๆ
จะมาเต้นเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิ
จะดีเหรอคะพี่เชอ จริงเหรอ ว้าย
เป้พูดมาผมนี่แบบ
ว้าย
ผมพูดถูกเลยจริงๆทุกคนเป็นกำลังใจให้เชอด้วยจริงๆนะเป้มันจัด setlist มาได้แบบ
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้พี่เชอด้วย อุ้ยแต่หนูอยากเต้นเพลงนี้มากเลยอะ
รอดูกันนะคะ แล้วมกราเนี่ยก็ยังมีถ่ายทำ
พี่เชอสู้ๆรอดูเลยครับผม
หัวเราะสะใจมากพี่
ดูเปล่า
เปล่านะ
หนูรอดูเป็นกำลังใจถือป้ายพี่เชอสู้ๆ
บอกเพื่อนเธอด้วยฮูปะเออะ เฮ้ยน่าจะอยู่แก๊งครูแน่เลยมีใครกับสองคน
หนู
เฟรมน่าจะโดน
ที่เป็นเซต
เซมน่าจะ
พี่มิโอริใช่ไหมคะ หนูเห็น
เออมิโอริมีอยู่สองเซตเลย
ว้าว เป็นกำลังใจให้
ถามว่า
แก๊งครูด้วยนะคะผม ครูที่ว่าแบบ
ไปนอนแล้วค่ะ
ครูเกิร์ล ครับผมฝันดีครับ
เจอกันในเธียเตอร์พรุ่งนี้นะ
งั้นฝาก theater BT ด้วยนะครับพรุ่งนี้ทุกคน เน็ตหายเราต้องร้องใหม่ไหมเนี่ยอย่า บอกเลยจึงแบบ จึง จริงๆทุกคนแบบไม่ล้อเล่น แบบ